สถานการณ์ล่าสุดนะครับในอิสราเอลซึ่งส่งผลกระทบต่อแรงงานไทยนะครับ มีรายงานจากกระทรวงการต่างประเทศว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ การสู้รบนั้นทำให้แรงงานไทยนั้นเสียชีวิตกว่า 12 รายแล้วนะครับ ซึ่ง 2 รายนั้นได้รับการยืนยันจากรัฐบาลอิสราเอลนะครับ ส่วนอีก 10 รายนั้นเป็นการให้ข้อมูลจากนายจ้าง ส่วนแรงงานที่ถูกจับตัวไปนะครับ ก็อยู่ที่ 11 ราย แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีก 8 ราย ซึ่งสถานการณ์ตรงนี้นะครับ บอกได้ว่าไม่ปลอดภัยสำหรับคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นนั้นได้เตรียมการที่จะอพยพคนไทยออกจากอิสราเอลนะครับ เมื่อมีความพร้อม โดยตอนนี้นะครับการประสานงานนั้นได้ประสานงานกับประเทศอิสราเอลแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าสามารถที่จะนำเครื่องบินนะครับกองทัพอากาศได้เตรียมความพร้อมไว้ตลอด 24 ชั่วโมง ก็จะนำไปรับคนไทยออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ได้ดูแนวทางที่จะอพยพคนไทยนั้นไว้ 2-3 แนวทางนะครับ แนวทางแรกก็คือว่าเน้นนะครับอพยพคนไทยนั้นไปอยู่ในที่พื้นที่ปลอดภัยนะครับ2นะครับก็คือแสวงหามิตรประเทศที่จะช่วยในการอพยพคนไทย ข้อ 3 กองทัพอากาศนะครับให้เตรียมความพร้อมไว้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เวลาบินไปรับนะครับให้ดูความสมัครใจนะครับ เพราะว่าแรงงานไทยบางส่วนนั้น ก็อาจจะอยากกลับเมืองไทยแต่บางส่วนนั้นอาจจะยังอยากอยู่ที่อิสราเอลอยู่นะครับ ทั้งนี้นะครับในเรื่องของการที่แรงงานของเรานั้นถูกจับเป็นตัวประกันนะครับ กระทรวงการต่างประเทศนั้นได้ประสานไปยังเอกอัครราชทูตณกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับที่ประเทศมาเลเซีย เพื่อที่จะขอให้ประสานกับผู้แทนปาเลสไตน์นะครับซึ่งอยู่ณกรุงกัวลาลัมเปอร์ เพื่อแสดงความห่วงนะครับ และก็กังวลและขอความเห็นใจให้ช่วยปล่อยตัวคนไทยนะครับ เพราะว่าคนไทยที่ถูกลักพาตัวนั้นไปถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งนี้แต่อย่างใด กรมการกงสุลนะครับได้ติดต่อกับญาตินะครับของผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกัน เพื่อให้กำลังใจและพร้อมให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ อย่างเต็มที่นะครับ ทีนี้ทั้งนี้นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่าจุดยืนของประเทศไทยนะครับ วางตัวเป็นกลางต่อปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ โดยสนับสนุนแนวทางของ 2 รัฐนะครับ หรือว่า two state solution นะครับที่จะอยู่คู่กันโดยขอให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาเพื่อหาแนวทางแก้ไขและทางออกร่วมกันอย่างสันติต่อไปนะครับ โดยการประชุมของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ซึ่งได้จัดตั้งศูนย์ Rapid Response Center นะครับ หรือ RRC ขึ้นนั้นจะมีการประชุมทุกวันนะครับ เพื่อติดตามสถานการณ์ แล้วก็เน้นที่การให้การช่วยเหลือคนไทยนะครับ และติดตามสถานการณ์ว่าและงานที่อยู่ในประเทศอิสราเอลนั้นปลอดภัยหรือไม่นะครับสำหรับความคืบหน้าต่อไปนั้นไว้จะมารายงานให้ฟังกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ